สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM นะครับ กับฮีโร่ The Madman นั่นเองนะครับ อยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับ หรือว่า solo rank นะครับ เป็น carry นะครับ The Madman carry นะฮะวันนี้เล่นเป็นขวานตีกระจายนะครับ
ศัตรูหายไป
ไม่เล่นเป็นม็อกนะครับ วันนี้เล่นเป็นขวานตีกระจายนะ บนหายอ่ะไม่รู้ โอเค มาแล้วแฮมเมอร์ไม่น่าได้ป่ะ เป็นแฮมเมอร์อะอาจจะได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าแม็กมัดต้องลากคีปว่ะคีปมันดัน
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
พี่เดกลางผมก็งงอยู่ ทำไมไม่ให้แฮกกลาง
เอ้าแฮกลืมดูไม่กลางเหรอวะ
เออคิดมันผมเลยทำไมแฮกไม่กลางวะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเราค่อยกลับมาต่อ รู้สึกว่าแม็กมัดจะรีเกม น่าจะมาแล้วนะครับ
ได้ป่าวะเพื่อน
กล้าเป็นตัวอะไร กล้าเป็นบอมเหรอ ถือว่าทักทายแล้วกัน จริงๆอยากให้เวล5มากกว่าเมื่อกี้ skill 2มันจะได้แรงกว่านี้หน่อยนะครับ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
แฮมเมอร์เวล6แล้วอ่ะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
ผม skill 2ไม่ทันน่ะ มันตันนานมากเลยเขาทิ้งไว้แบบจนมันหมดวิอ่ะ ได้หลุนแฮดด้วยนะ ว่าพีเดกลางมันแก๊งยากอะนะ ยืนเลนฟาร์มได้อย่างเดียวอะ ผมยังไม่อัพ ulti นะครับ จะลง1และ2ให้เต็มก่อน
อันตราย
เวลาเล่น The Madman นะครับแต่ว่าอัพ skill 3มาสักเวล1แล้วกันอัพทิ้งไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็น passive ติดตัวฮะโบนัสพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5% นะครับเวลาโจมตีเป้าหมาย ทับซ้อนนะ เอาง่ายยิ่งตียิ่งแรงอ่ะอารมณ์เหมือนนินจาแต่ว่านินจาจะโกงกว่า แค่นั้นเองครับ นินจาจะแรงกว่าเยอะเลย
ตัดไปเลยตัดไปเลย
Regeneration.
เข้าปะทะตรงนี้ กำลังไปช่วยแล้ว
มีหวานนะเพื่อนในป่า
ถอยไป
บวกยากกว่าเลนบนอะล่างน่าจะได้คิวอีกนะครับป๊อปเป็ดน่าจะตายอยู่อะ
Backhanded double D's.
โอ้ขอนแดง เมื่อกี้ผม skill 2ไม่ทันน่ะ ผมกลับบ้านนะครับ skill 2ถ้ากาจังหวะถูกๆแม่นๆหน่อยก็ ให้หลบ skill ได้นะ เรียบร้อย มีมังกือด้วย มังกือเวล7พีเดกลางอ่ะมันจมอยู่แล้ว
The darkness is attacking one of your structures.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
โอเคมีหวอดฟ้า
เข้านะกูมาแล้วเพื่อน
ไม่รู้ว่าแอบปักตอนไหนอะ
เอาอะไรไปฆ่ามาเพื่อน
บอมเขียวชิ้นแรกอะ
เอา
บอมเขียว ชิ้นแรกเลย ชวนเพื่อนมาตายนี่หว่าวีเดย์
เนี่ยกูยังถามเอาอะไรไปฆ่ามัน ออกหาคอนนะพี่เดเพื่อน
โอ้โหฮาคอน9 นาที
ตบแม่งเนียงตัวเลย
บ้าบอ
What's my name?
เฮ้ย เอาวะ solo queue แฮมเมอร์ไปไหนโอเคแฮมเมอร์อยู่นู่น
เฮ้ยพับเป็ดไปนะ
ผมฉีกมาตัด
เป็ดได้
rune ด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าไปล่าง แต่รู้สึกว่าล่างน่าจะวอน มีอยู่นะ บอมขึ้นมายืนบนแล้วอ่ะน่าจะฟาร์มยากแล้วแหละต้องลาก creep อ่ะ สลับเลนกันเฉยเลยแฮมเมอร์เข้ากลาง ผมไม่แน่ใจนะว่าบอมยังอยู่บนหรือเปล่านะ
Is this the B team?
กำลังไปช่วยแล้ว
ไม่น่ารอดปะ ฟาร์มแล้วกันฟาร์มเรื่อยๆกันไหม เราไม่ได้มีคนเลี้ยงนะมันก็เลยจะ เล่นยากหน่อยมันไม่ค่อยได้คิว ว่าเป็น 6-2 แล้ว
The dark matter is eliminated.
พัน
Double damage.
Slay the darkness.
กำลังไปช่วยแล้ว
Light them up.
Legend of
You are glimmering.
ลูนเป็นใจจัดเลย double นะ ไม่รู้ว่า คิวบนได้หรือเปล่านะครับแฮมเมอร์ double หมดละ ของดีของเราหมดละ แต่ไม่เป็นไรไปจังหวะเมื่อกี้เราได้ kill ตั้ง3ตัวนะครับ triple kill กลับมาทำหน้าที่ของเราต่อฮะฟาร์ม
Illusion.
ผมไม่รู้อ่ะว่าป๊อปเป็ดเหลือเท่าไหร่จะได้ walk อ่ะต้องระวังเขาอ่ะ วอล์กมาโดนชนนี่ตายเลยนะเราเนี่ย เลือดอย่างน้อยเลย มี illusion ครับใช้ skill ไปเลย ใช้ mana นิดเดียวไม่ได้ใช้เยอะ
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
แป๊บหนึ่งพี่เดย์เพื่อน
เออได้ว่ะ ไม่รู้ว่าโดนระเบิดลงหัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขึ้น Elder นะครับ ผมขโมย creep เขาก่อนเขา stack ไว้2กองปะ โห3กอง
Haste.
จะตายให้ได้เลยอ่ะ
The darkness is attacking one of your structures. The Legion have descended upon a Hellborn tower.
ขอบคุณครับ
แบ็คก็แบ็ค
ถอยไป
<laughs> มีคนเลี้ยง
The darkness is attacking one of your structures.
Elder ได้ก็คงจะ BKB นะครับ BKB คอนตันอะ
ถอยไป
เดี๋ยวผมเพิ่งฟาร์มกล่องนี้ไปนี่ว่ะ อะไรวะลืมเฉย
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
skill 3มันกระจายนะครับค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ ตีตัวหน้าตัวหลังก็โดนนะครับ passive skill 3เราอะ
Invisibility.
เกมนี้เฉยๆนะครับ ไม่ค่อยได้บวก ยื้อฟาร์มเป็นหลัก ได้ BKB ก็น่าจะโอเคอะ
ระวัง
เอา let's go let's
There is no
ทับหน้าจอมอหังการ เพชฌฆาตในตำนาน ดาบเดียวสิ้นสอง
The darkness is attacking one of your structures.
บวกได้ผมไม่ไปอ่ะ ผมดันต่อ
Onward to Ascension!
ผมตีเขาไป10 ทีแล้วนั้นน่ะเขาเพิ่งหันมาสตันมา งงใจเลย
The Hellborn have descended upon a Legion tower. None can stop your rise.
Light
ใครมาใจดีสแต็กให้จังวะ ผมแอบมาขโมยรอบที่2ก็ได้
แตกให้หน่อยดิแม็กมัด
รอบนี้เขาไม่ให้เราอะ เสียใจนิดนึงนะ
Double damage.
เดี๋ยวได้ BKB ปุ๊บผมไปตีคองแล้วก็น่าจะจบได้เลยมั้งเนี่ย เน้นทำรอบนะผมไม่อยากยื้ออ่ะป๊อปเป็ดว่ะ แต่ก็ตั้งใจเล่นน่ะ สกอร์ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะครับห่างกันแค่5ตัวเอง
ป่าบุกป่ามีวอร์ดเหลือปะคุมป่ามันหน่อยดิแม็กมัดเอามาโอ้โหทันปะเนี่ย กูตีไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไปกับเพื่อนนะ ผมหา BKB กัน จะได้นะ
ถอยไป
Double serving.
Ascension. Domination.
ระวังป๊อปเป็ดนะ ได้แค่นั้นนะ
Poor Kongor has found the light.
ผมนึกว่าแฮกจะทำคาถาฟ้าชิ้นแรกสิเขาขึ้นตัดเลือดว่ะ ฝั่งนู้นตัวแท้งก็เยอะอยู่นะมีมังกรมีเดโวแฮมเมอร์ก็ได้นะครับออกมาก็คุ้มอยู่แหละสเต็งมันเยอะ คือประเด็นมันมืดมากนะบางทีอะบางจุดอะ มันมองไม่เห็นฝั่งตรงข้ามอะ ฝั่งตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนพื้นฐานอยู่แล้ว ปากจุดเดิมๆผมก็ปากนะมันเรียบง่ายดิโอ้โห
The darkness is attacking one of your structures.
น่าจะมีวอร์ดแหละ
You are soaring. Cleanse them in the light. The Legion have descended upon a Hellborn tower.
โอเคครับเราได้คอนตันละ
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
ของก็ยังไม่เสียแต่เราไม่มี BKB แค่นั้นเอง
Cleanse them in the light. Why can't we be friends?
Double serving.
ไม่ตายเว้ย ของเหลือนาทีหนึ่งอะ BKB โหลดอยู่ด้วย
ถอยไป
ของมันจะหมดแล้วกลับบ้านมาอีกรอบก็ไม่ทันนะ
Cleanse them in the light. Them in the light. Why can't we be friends?
มันติดอะไรมันติดตรงนี้เหรอ
The Hellborn have descended upon a Legion tower. A Legion barracks has fallen to the darkness. A Legion barracks has fallen to the darkness.
ถ้าได้คีก็ โกงนะครับ The Madman บวกกับ skill 3อ่ะ
The Hellborn have descended upon a Legion of your structures.
กำลังไปช่วยแล้ว
ใครวาร์ปวะน่ะโอ้โหเสียเลยเพื่อน
<laughs> โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับ ผิดพลาดยังไงผมขอโทษด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมบายครับ